สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจนนะคะที่ปรึกษาการขายค่ะ ของบริษัทโตโยต้าเจริญยนต์ชลบุรีนะคะ สาขานาจอมเทียน วันนี้นะคะเราไม่ได้เจอกันเป็นคลิปแรกค่ะ นี่ก็หลายคลิปแล้ว วันนี้นะคะเจนจะนำตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ มาแนะนำให้กับลูกค้าได้ดูกันอีกแล้วค่ะ เราไปดูกันเลยว่าเจนจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของตัวไหนกันค่ะ นี่ค่ะเป็นในส่วนของ Toyota Fotuner GR Sport นะคะ หรือย่อมาจากการซูเรซซิ่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งที่ลงสนามแข่งมานับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะจุดโดดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นในส่วนของชุดแต่งค่ะรอบคันนะคะ จะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ซึ่งใน Legender เขาจะไม่ใช่สีนี้นะคะ ขับไปไหนโดดเด่นเร้าใจนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันคันนี้ก็จะมีทั้งหมด หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาตัวซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้นะคะ คิ้วก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ที่ว้าวมากๆเลยค่ะ แม็กค่ะ ขอบ ยี่สิบกันเลยทีเดียวนะคะ ยางนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวดันล็อปนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ที่แน่นหนึบตัวนี้เลย ตัวจะเป็นคาลิปเปอร์นะคะ ที่เป็นสีแดง ตัวนี้จะให้ดิสเบรกมาเลยทั้งสี่ล้อค่ะ เฮ้ยเจอแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นนะคะโช้คอัพค่ะนะคะ เขาเรียกว่า monotube นะคะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเกาะแน่นหนึบ บอกเลยว่าทุกสภาพถนนเขาก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังนะเซ็นเซอร์ให้มาเลยสี่จุดนะคะอ่าตัวนี้พิเศษตรงนี้ใช้เท้าเตะนะคะ แล้วก็เปิดเลยอุ้ยไฮโซแม่เออฉันก็ถือกระเป๋ามาอ่าฮะ อืมนะ แล้วก็เนี่ยจ้าสวยๆเออ อือฉันก็ปิดจ้ะเออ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 ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยฉันก็มีกุญแจอยู่ในมือสวยงามมากแม่ สัญลักษณ์ จี อาร์ นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ยังไงใครๆก็รู้ว่าฉันขับ จี อาร์ ตัวท็อป ท็อปสุด อ่า สัญลักษณ์ด้านท้ายนะคะ ตัวสัญลักษณ์ Fortuner เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของตัว Legender เนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว จี อาร์ Sport เนี่ยเขาก็จะโดดเด่นด้วยสีเดียวกันกับตัวรถหรือเป็นสีขาวนั่นแหละ นางสวยนางไฮโซจ้า นี่นะคะก็จะเป็นนะคะ คันเร่งนะคะแล้วก็เบรกนะคะ แบบอลูมิเนียมแบบสปอร์ตนะคะ ซึ่งไม่มีในตัวอื่นนะคะ มีแค่ในรุ่นนี้นะคะ ที่เป็น GR Sport เท่านั้นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว Sport Seat นะคะ เบาะนะคะที่นั่งนะคะ หนังผสมหนังกลับ ดีไซน์สปอร์ตโดดเด่นด้วยด้ายสีแดงและสัญลักษณ์ จี อาร์ ค่ะ นางนะจ๊ะก็โดดเด่นด้วยนะคะ นี่เป็น push start ค่ะที่มาพร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์ จ้า ยังไม่หมดเท่านั้นดูกุญแจ เออ สัญลักษณ์ จี อาร์ มาดูแม่มีความหรูหรามาเห่ามาก ดูดูดูสัญลักษณ์นางใส่มาทุกจุดนะจ๊ะ พร้อมกันนั้นนะตัวนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าพวงมาลัยนะคะ เธอเป็นหนังนุ่มมาก โอบกระชับนะคะขับสบายนุ่มนวลทุกการขับขี่กันเลยทีเดียว จะใกล้จะไกล นางก็สามารถไปกับเราได้ทุกหนแห่งนางสวย เหมาะสมกับฉันมากเลยอะแกรถคันนี้เออ ดู ฉันให้ดูก่อนอันนี้นะคะ ก็ เหมาะสำหรับไม่ว่าจะขับรถมานานแค่ไหนเนาะหรือว่าจะขับเพิ่งขับก็ตาม เออ ตัวเนี้ยนางก็มีกล้องอะรอบคัน เนี่ย แกคือดีอ่ะดูดิ เออ ดูได้หมดเลย ฉันอยากจะดูตรงไหนก็ได้เนี่ย ฉันต่อตรงหรือเปล่าฉันยังไม่รู้อะไรอย่างงี้ เออ ดู นางก็จะเป็นทีวิวนะคะ เข้าเองอัตโนมัติเลยเวลาที่เราหักเลี้ยวนะคะ ถัดมาก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ระหว่างที่ฉันขับรถนัดตัวเนี้ย มันไม่มี จี พี เอส ในตัวใช่ปะ เราไม่ต้องอัปเดตแบบสมัยก่อนเรามันล้าสมัยเกินไป ตัวนี้นะคะ ถ้ากรณีมี Android นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัว Mirrorcast ได้นะคะ หรือ ที่นางไฮโซเก๋ไก๋สุดนะก็จะมี Apple CarPlay จ้า แค่เรานะเชื่อมต่อในส่วนของตัวสายที่เป็น ยู เอส บี นะคะ เป็นแท้นะ เป็น Original อะไรอย่างเงี้ย เสียบปุ๊บ ก็ดู จี พี เอส ได้ตลอดเส้นทางเลยจ้ะแก อ่า ไม่ต้องแบบ เฮ้ย ปีเนี้ยฉันจะต้องเอา กราฟไปอัปเดตอะไรเงี้ย ไม่ต้องละ เลิกเลิกละทิ้งจ้ะ ถัดมากาก็จะเป็นในส่วนของ Dual Zone นะคะของแอร์จ้า อิสระซ้ายขวาถ้าเธอร้อนเธอก็ปรับไป ถ้าฉันหนาวฉันก็ปรับไป แล้วแต่ฉันนะ เออ ไม่ต้องมายุ่งกัน ต่างคนต่างขับนะคะ คนนึงขับอีกคนนึงนอนอะไรอย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อ้าว เดี๋ยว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 ตัวนี้จะมี wireless charger จ้า เอาโทรศัพท์มาวางปะ เออ แค่วางเฉยๆก็คือ wireless charger นะ รองรับตั้งแต่ iPhone นะคะ แปดพันขึ้นไป เอ้ย แปดพัน หรือเปล่า เออ น่าจะประมาณ แปดพัน นั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจกมองหลังนะคะ แบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติจ้า เออ เวลามีรถคันหลังใช่ไหมเปิดไฟสูงมาแล้วก็ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องไปปรับอะไรทั้งนั้นค่ะ ปรับเองออโต้จ้า ดี วิแม่ คือนางเครื่องเสียงดีมากลำโพง เจ บี แอล อ่ะ โอ้ สิบเอ็ดตำแหน่งอ่ะนางเป็น เจ บี แอล นะ นางไม่ธรรมดาจ้าเออไฮโซ ทีนี้มาดูเรื่องระบบความปลอดภัยจ้าระบบความปลอดภัยของนางเนี่ยก็มีเยอะมากนะคะจะมีในส่วนของตัว Rear Cross Traffic Alert นะคะก็คือจะแจ้งเตือนรถมุมอับนะเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยแล้วมีรถมาตัดอ่ะคือมันแจ้งเตือนเราเลยเฮ้ยติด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 รถข้างหลังไม่ต้องถอยประมาณนี้ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Radar Cruise Control นะคะ ปรับความเร็วอัตโนมัติตามคันหน้ากันเลยทีเดียวซึ่ง เป็นนวัตกรรมใหม่ไหมไม่ไม่ใหม่ค่ะแต่ว่าถูกพัฒนามา เมื่อรถคันหน้าขับเท่าไหร่เราก็ขับเท่านั้นเลยอ่าก็เสร็จค่ากันในระบบนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะมาในเรื่องของระบบนะคะ Pre-Crash Safety นะคะระบบความปลอดภัยก่อนการชนอ่ะนางมาพร้อม Blind Spot Monitor ที่ทุกคนเรียกร้องมากว่าเฮ้ยทำไม Fortuner ไม่ใส่มาสักทีตัวนี้ใส่มาแล้วจะไปดูด้านข้างนางมาเนี่ยดูสิดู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  เนี่ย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 ดูสิเออเวลามีรถมาอยู่ในมุมอับใช่ไหมนางก็แจ้งเตือนจ้าติดติดติดอย่างนี้นะมีไฟขึ้นสีส้มเราก็อย่าออกนอกเส้นทางนะคะอ่ะเสร็จแล้วยังไม่จบเพียงแค่นั้น Lane Departure Alert นางเก๋มากเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราออกนอกเส้นทางนางก็จะดึงรั้งพวงมาลัยกลับมาในเส้นทางให้เราโดยที่เราอะคือแบบเออไม่หลับในหลับในก็ก็ก็หลับไม่ลงอ่ะเพราะว่าพวงมาลัยดึงเราอยู่อ่า เป็นไงยอดละ จบไปแล้วค่ะ จบแล้วค่ะการรีวิวนะคะ Toyota Fortuner GR Sport นะคะเป็นไงกันบ้างคะเออแต่ก็พูดไม่เก่งหรอกพูดไม่หยุดแค่นั้นไม่มีอะไรมากอ่ะถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะสนใจเป็นรถรุ่นนี้หรือว่า Toyota เกรดนายรุ่นไหนก็ตามนะคะสามารถติดต่อสอบถามเจนมาได้เสมอค่ะเจนพร้อมตอบด่วนโทรนะคะเพราะเซลล์ไม่ค่อยว่างค่ะทำอะไรนอน <laughs> ไม่ได้ลูกค้าเยอะอะไรหรอก ค่ะก็อย่าลืมติดตามนะคะทั้งช่องทาง YouTube นะคะทั้ง Facebook ส่วนตัว Facebook Fanpage นะคะก็ฝากเจนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ